สหรัฐหนี้บานแล้ว สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ จบเห่นักล่า เจอจีนสกัดปล้นชาติเล็กๆ หลังปูตินคุยเจ้าชายซาอุร่วมขั้วอำนาจใหม่ จากการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อรัสเซียโดยข้ออ้างการรุกรานยูเครน ทำให้เกิดกระแสตีกลับส่งผลกระทบต่ออเมริการวมทั้งชาติยุโรปเอง ซึ่งมีข้อมูลถึงสภาวะการเป็นหนี้ไว้อย่างน่าสนใจทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์ นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความถึงกรณีของสหรัฐผ่าน Blockdit เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกหก ว่าหนี้สินของอเมริกาในปีนี้ ณ จุดนี้มีถึง สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา และไม่เคยที่จะนำเงินไปใช้หนี้เลย มีแต่กู้เพิ่มอย่างเดียว อเมริกาต้องจัดหาเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณประจำปี เพื่อจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวเงินส่วนต้นไม่ลดลงแม้แต่น้อย ดูการจำลองภาพนำเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์มากอง เทียบกับเครื่องบินสิครับว่าจะมากมายขนาดไหน แล้วค่อยไปนึกถึง สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา อันตรายสำหรับอเมริกาก็คือชาตินักล่าอาณานิคมในยุคก่อนๆ สามารถปล้นทรัพยากรชาติอื่นมาใช้ได้ แต่ทุกวันนี้มีรัสเซียและจีนยิ่งใหญ่ขึ้นมา และพร้อมจะช่วยชาติเล็กๆที่ถูกชาตินักล่าอาณานิคมรุกราน โอกาสที่จะปล้นเงินทองจากชาติอื่น มาปลดหนี้สินของตนเองจึงเป็นไปได้ยากทุกขณะ ขณะนี้นานาชาติกำลังทิ้งดอลลาร์ด้วย ถ้าอเมริกาไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง หันมาประหยัดสุดขีด หันมาใช้วิถีมักน้อย สันโดษ ลดความโลภ ความโกรธและความหลง สังคมอเมริกันไม่มีทางรอดจากเงินเฟ้ออย่างหนักไปได้แน่นอน สิ่งที่จะตามมาหลังวิกฤตในยุโรปและอเมริกาก็คือผู้คนเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้น ซึ่งเคยเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้ว สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากประเทศสะบักสะบอมเพราะสงคราม ชาวตะวันตกจำนวนมากก็หันมานับถือพระพุทธศาสนา เมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในอเมริกาอีกรอบ คนอเมริกันจะเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นเช่นกัน อเมริกาต้องล่มสลายเสียก่อนถึงจะสร้างศิลปวัฒนธรรมที่อารยะกว่าเดิมได้ครับ นอกจากนี้ยังพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกหก ดอกเตอร์ปฐมพงศ์ยังได้ออกมาเผยแพร่ข้อมูลที่สำคัญของการพูดคุยกันของสองผู้นำไว้อย่างน่าติดตามต่อไปว่าปูตินกับ เอ็ม บี เอส คุยกันนอกรอบ เมื่อวานมีนักข่าวเชิงลึกออกมาบอกว่าวลาดิเมียร์ปูตินและเจ้าชาย เอ็ม บี เอส เปิดอกคุยโทรศัพท์กันแบบพี่น้องหลายชั่วโมง เรื่องหลักๆถ้าพูดแบบไม่เกรงใจก็คือคุยกันเรื่องการบริหารโอเปกและการเข้าเป็นสมาชิกบริก รวมทั้งเรื่องความมั่นคงของประเทศอื่นๆ จากประเทศนักล่าอาณานิคม ปูตินคงแนะนำวิธีปราบม็อบจัดตั้งสงครามพันทางเหมือนที่แนะเวเนซุเอลานั่นแหละครับเดนมาร์กทิ้งสหรัฐสั่งถอนกองทัพออกจากซีเรียอิรักผวานักรบโปอิหร่านรุมกินโต๊ะส่งโดรนเทพถล่มรายวันจากกรณีที่ก่อนหน้านี้การขนน้ำมันอย่างโจงครึ่มของสหรัฐโดยมีขบวนรถถังจำนวน ห้าสิบสาม คันขนน้ำมันซึ่งขโมยจากซีเรียออกเดินทางจากจังหวัดอันฮาซากะไปยังฐานทัพของสหรัฐในอิรักพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มติดอาวุธชาวเคิร์ดในซีเรียซึ่งสหรัฐให้การหนุนหลังได้เข้าร่วมปฏิบัติการนอกจากนั้นรถบรรทุกอีก หกสิบ คันยังลักลอบขนน้ำมันและข้าวสาลีเข้าไปในอิรักด้วยล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม เมษายน หกหก Blockdit World Update ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่เดนมาร์กได้ถอนทหารออกจากซีเรียและอิรักโดยบอกว่าสหรัฐพาบริวารไปยึดครองดินแดนซีเรียและอิรักมานานหลายปีแล้วรัฐบาลทั้งสองชาติก็ขับไล่แต่ไม่ยอมไปเพราะแอบปล้นสะดมพลังงานน้ำมันก๊าซและอาหารข้าวสาลีชาวบ้านกระทรวงต่างประเทศซีเรียระบุว่าเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความสูญเสียจากน้ำมันและก๊าซมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์หรือ สามจุดหกแปด ล้านล้านบาทจึงขอเรียกร้องค่าชดเชยจากรัฐบาลสหรัฐในการปล้นสะดมที่ผิดกฎหมายจากแหล่งพลังงานทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเพราะการปล้นสะดมทรัพยากรของซีเรียขัดต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศแล้วก็นำไปสู่ความยากจนและความทุกข์ยากของประชาชนสหรัฐต้องหยุดสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายและกลุ่มแบ่งแยกดินแดนพร้อมถอนทหารออกจากดินแดนซีเรียทันทีกว่า สามสิบห้า ปีที่ผ่านมาสหรัฐและสหภาพยุโรปก็ได้จัดตั้งกลุ่มก่อการร้ายเคิร์ด พี เค เค ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตของผู้คนมากกว่า สี่หมื่น คน กลุ่มนี้มีสาขาย่อยทางตอนเหนือของซีเรียก็คือกลุ่ม วาย พี จี ซึ่งขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรก่อการร้ายโดยตุรกีฮูลูซีอาคารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตุรกีระบุว่าช่วง สี่ วันที่ผ่านมาทหารกองทัพตุรกีได้กำจัดผู้ก่อการร้ายเคิร์ดหรือ พี เค เค จำนวน ยี่สิบเอ็ด รายทางตอนเหนือของซีเรียและอิรักมีรายงานว่าโดรนเทพ เอ็ม คิว หนึ่ง ของสหรัฐเพิ่งถูกนักรบโปอิหร่านใช้ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศสอยตกทางตอนเหนือของอิรักและชิ้นส่วนเหล่านี้กำลังถูกเก็บกู้ส่งไปตรวจสอบยังอิหร่านแต่กองกำลังผสมร่วม Operation Inherent Resolve ที่นำโดยสหรัฐแถลงอ้างว่าการตกของโดรนเทพนี้เกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค เดนมาร์กส่งทหารหน่วยรบมหาเทพมาเป็นทีมสหรัฐรวมปล้นสะดมและขโมยน้ำมันซีเรียอิรักมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยอ้างว่าทำงานด้านการป้องกันภัยทางอากาศจากกลุ่มก่อการร้ายซีเรียจึงขับไล่กองทัพเดนมาร์กมานานแล้วโดยส่งนักรบกลุ่มโปรอิหร่านจัดหนักถล่มบ่อยครั้งด้วยจรวดและโดรนพีชีพและระบบป้องกันภัยทางอากาศเทพของเดนมาร์กก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จในการสกัดอาวุธอิหร่านได้เลยล่าสุดกลาโหมเดนมาร์กทนกดดันต่อไปไม่ไหวแล้วจึงประกาศตัดสินใจถอนทหารหน่วยรบเทพและอาวุธมหาเทพทั้งหมดของตนหนีออกจากอิรักและซีเรียอ้างว่าจำนวนกลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส น้อยจนแทบไม่มีแล้ว และต้องการฟื้นฟูกำลังรบเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงประเทศ วิเคราะห์ว่าบรรดาชาติอาหรับขาใหญ่ซาอุ อิหร่านและพวก คืนดีกันหมดแล้ว และกำลังจะรุมกินโต๊ะกองทัพต่างชาติในซีเรียที่รัฐบาลไม่อนุญาต ช่วงไม่นานที่ผ่านมาจรวดและโดรนลึกลับถล่มฐานทัพเถื่อนสหรัฐรุนแรงและถี่ขึ้นจนผิดปกติ ทำให้ทหารอเมริกันและสหภาพยุโรปทั้งเสียชีวิตและเจ็บกันระนาว ปัจจุบันอิหร่านมีตอร์ปิโดยิงเรือดำน้ำที่สามารถยิงได้จากโดรน ไม่กี่วันก่อนเรือดำน้ำ ยู เอส เอส Florida สหรัฐเพิ่งแอบย่องเข้าช่องแคบฮอร์มุสใกล้หน้าน้ำของอิหร่าน แต่เรือดำน้ำฟาทิสอิหร่านตรวจพบจึงสื่อสารเตือนบังคับให้โผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำและเปลี่ยนเส้นทางไปให้พ้น ส่วนรัสเซียส่งเรือลาดตระเวนทหารและวิจัยแอดมิรัลวลาดิมิสกี้พร้อมกองเรือประมงพลเรือนอีกถึง สองร้อย ลำ มีทหารรัสเซียถือปืนกลบนดาดฟ้าเรือ แล่นรอบทะเลบอลติก ทำแผนที่ฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่ง ท่อส่งก๊าซ ท่อสายไฟและอินเทอร์เน็ตรอบเดนมาร์ก นอร์เวย์ ฟินแลนด์ และสวีเดน และส่งเครื่องบินทางทหาร ไอ แอล ยี่สิบ สำหรับสอดแนมสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทะเลบอลติกใกล้เดนมาร์กและเกาะบอนโฮม จุดที่เกิดระเบิดท่อก๊าซนอร์ดสตรีม ทำให้เดนมาร์กประกาศถอนทหารกลับมาปล่อยลอยแพสหรัฐให้เอาตัวรอดไปตามลำพัง ที่แต่ละวันจะเจอถล่มด้วยจรวดหรือโดรนพลีชีพแลกชีวิตทหารกับน้ำมันที่ปล้นสะดมไปได้ แต่บัดนี้เป็นต้นไปเดนมาร์กเพ่นกลับบ้านก่อนจะรบกับรัสเซียยังไง สหรัฐวุ่นขาดแคลนกำลังพลหนัก ชาวอเมริกันรู้ตัวโดนหลอกไปรุกรานชาติอื่น แห่เลิกไม่สมัครทหาร จากที่เหตุการณ์ในซูดานกำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีการอพยพประชาชนในหลายประเทศ ขณะที่มีรายงานถึงเบื้องหลัง หรือผู้ที่สนับสนุนรัฐประหารอย่างมีนัยสำคัญ มีชื่อสหรัฐอเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกหก ดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์ นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลโพสต์ผ่าน Blockdit ถึงสถานการณ์ของซูดานต่อเนื่องไปยังสหรัฐว่าอเมริกาเล่นบทอเมริกุยโลกที่ซูดาน กรณีประเทศซูดานสื่อมวลชนไทยควรนำเสนอข่าวให้ชัดเจนว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหาร เพราะซูดานกำลังทิ้งดอลลาร์หันไปทางรัสเซียและจีน รัฐบาลอเมริกาทนไม่ได้จึงต้องให้ทหารซูดานที่เป็นหุ่นเชิดตนทำรัฐประหารขึ้นมา ประเทศที่สร้างภาพว่าประชาธิปไตยมาตลอดอย่างอเมริกาที่แท้ก็ลวงคนทั้งโลก เบื้องหลังคือเป็นจอมเผด็จการโลกโดยแท้ ทูตอเมริกาในไทยหรือในที่ไหนๆก็ไม่ควรจะให้มีสิทธิ์สอนประเทศอื่นในเรื่องระบอบประชาธิปไตย เพราะตนเองก็ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแต่อย่างใดครับ นอกจากนี้ในวันเดียวกัน ดร.ปฐมพงศ์ยังได้โพสต์ถึงพฤติกรรมของสหรัฐต่อการเข้าไปเกี่ยวข้องกับความวุ่นวายในประเทศต่างๆด้วยว่าความขัดแย้งส่วนใหญ่ในประเทศต่างๆล้วนเกิดมาจากสงครามพันทางของอเมริกา ตอนนี้ หนึ่ง กระแสประเทศแอฟริกันหันมาทางรัสเซียและจีนสูงมาก สอง อเมริกาไม่ต้องการให้ซูดานหันไปเข้ากับรัสเซียและจีน จึงให้ทหารที่เป็นหุ่นเชิดของตนก่อการรัฐประหาร เห็นหรือยังครับว่าประเทศที่สร้างภาพลวงชาวโลกว่าเป็นประชาธิปไตย กลับอยู่เบื้องหลังการก่อการรัฐประหารเสียเอง เหล่าบรรดาสื่อของไทยไม่เคยรายงานเลยว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลัง ตอนนี้อเมริกาส่งคนเข้าไปช่วยฝ่ายทำรัฐประหาร ส่วนฝ่ายรัฐบาลเป็นไปได้ที่จะมีวักเนอร์ของรัสเซียเข้าไปแล้ว อเมริกาต้องการให้รัฐบาลซูดานเป็นหุ่นเชิดของตน จึงส่งสัญญาณให้ทำรัฐประหาร ถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่ยอมให้อเมริกาเข้ามาแทรกแซง ขอให้รัสเซียช่วยเต็มอัตราศึก สงครามกลางเมืองก็จะเกิดที่ซูดานอีกประเทศ อาจจะถึงขั้นแบ่งแยกเป็นซูดานเหนือใต้ตามมา เพราะรัฐบาลอเมริกาไม่ยอมรับความจริงว่าตนกำลังขาดความน่าเชื่อถือแล้วแท้ๆ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน หกหก ดร.ปฐมพงศ์ก็ได้โพสต์เผยแพร่ข้อมูลถึงสหรัฐอีกครั้ง ได้กล่าวถึงกำลังพลในประเทศว่าอเมริกากำลังขาดแคลนกำลังทหารอย่างหนัก รัฐบาลประชาธิปไตยเทียมอย่างอเมริกาไม่ใช้วิธีเกณฑ์ทหาร แต่รับสมัครคนมาเป็นทหารโดยมีค่าจ้างสูงแทน แต่ทุกวันนี้ประชาชนอเมริกันเริ่มรู้ตัวหลังจากถูกล้างสมองจากรัฐบาลมานาน ว่าแท้ที่จริงแล้วการเป็นทหารรับใช้ชาติในอเมริกาหลักๆไม่ใช่เพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือป้องกันประเทศชาติตามที่นักรัฐศาสตร์เทียมสายโปรอเมริกาชอบพูดแต่อย่างใด แต่กลับถูกส่งไปรุกรานประเทศอื่นๆ เพื่อปล้นทรัพยากรธรรมชาติประเทศอื่นมาประเคนนายทุนในประเทศของตัวเองมากกว่า ประชาชนอเมริกันจึงไม่อยากจะสมัครเป็นทหารทำให้ตอนนี้กองทัพอเมริกันขาดแคลนทหารที่ส่งไปรุกรานประเทศอื่นอย่างหนัก ยิ่งขณะนี้กำลังพ่ายแพ้ในหลายๆสมรภูมิในต่างประเทศด้วยแล้วยิ่งน่าเห็นใจ คนไทยคนไหนถูกล้างสมองจนเชื่อว่าอเมริกาจะนำประชาธิปไตยไปให้ประเทศอื่นๆ โดยการส่งทหารไปยึดครองพื้นที่ประเทศอื่น และควบคุมรัฐบาลประเทศนั้นเสร็จสรรพพร้อมจะตายเพื่อนายทุนอเมริกาแลกกับเงินค่าจ้าง ถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นอยู่แบบนี้ในอนาคตรัฐบาลอเมริกาอาจหันมาใช้วิธีเกณฑ์ทหารแบบไทยจับตากันดูยาวๆครับ
เกมลึกเจ็บแสบของปูติน น็อกนาโต้ที่ยูเครนให้บทเรียนสหรัฐโชว์โลกเห็นถึงความร้ายกาจของกองทัพรัสเซียจากกรณีการสู้รบของกองทัพรัสเซียและยูเครนดำเนินมากว่าปีแล้วส่งผลให้โลกได้เห็นถึงยุทโธปกรณ์ของทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังพลและอาวุธที่รัสเซียนำมาใช้ขณะที่ชาติตะวันตกก็ช่วยเหลือทางยูเครนล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประถมพงษ์ โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางบล็อกดิตถึงเบื้องลึกในชัยชนะของรัสเซียไว้น่าสนใจว่ารัสเซียกำลังให้บทเรียนชาตินักล่าอาณานิคมนำโดยอเมริกาประธานาธิบดีดานิเอล ออเตกาของนิคารากัวออกมายืนยันว่าที่กองทัพรัสเซียต่อสู้อยู่ขณะนี้คือสู้กับกองทัพนีโอหรือกองทัพสายฮิตเลอร์ใหม่ที่นาโต นำโดยอเมริกาฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง รัฐบาลยูเครนขณะนี้คือลูกๆของฮิตเลอร์ในอดีต ผมเคยอธิบายไว้นานแล้วว่ารัสเซียเคยปราบกองทัพนโปเลียนมาแล้ว เคยปราบกองทัพเยอรมนีนำโดยฮิตเลอร์มาแล้ว กองทัพยูเครนที่มีนาโต้หนุนแค่จิ๊บๆและกองทัพรัสเซียจะปราบได้สบายๆ มีกลุ่มคนที่ถูกสื่อกระแสหลักตะวันตกออกมาด่าเสียๆหายๆมาก ผมแค่ลบคอมเมนต์และบล็อกทิ้งไปเท่านั้น ตอนนี้กองทัพอเมริกาและนาโต้รวมทั้งยูเครนกำลังถูกน็อกที่ยูเครน รัสเซียไม่ต้องเร่งปิดเกมหรอกครับ แค่เต้น footwork หาจังหวะต่อยหมัดฮุกโชว์เป็นครั้งคราว ประคองไปให้ครบยก สิบห้า หรือ ยี่สิบ ยก ก็จะได้รับการชูมืออย่างงดงามแล้ว ตอนนี้รัสเซียต่อยโชว์เพื่อให้ประชาชนทั้งโลกมองเห็นความร้ายกาจของรัสเซีย และสื่อนานาชาติจะได้ใช้จังหวะนี้ขุดคุ้ยอาชญากรรมที่รัฐบาลอเมริกาและนาโต้ทำในประเทศอื่นๆ รวมทั้งสร้างสถานการณ์จนกระทั่งเกิดสงครามที่ยูเครน สงครามในยูเครนคือห้องเรียนใหญ่ที่รัฐบาลรัสเซียต้องการสอนให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศชาตินักล่าอาณานิคมดียิ่งขึ้นว่าตัวตนที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร และขณะนี้ก็กำลังพ่ายแพ้รัสเซียเหมือนในอดีต ดังที่ผมเคยประเมินไว้ล่วงหน้า สื่ออื่นๆไม่กล้าฟันธงว่ารัสเซียจะชนะเพราะต้นทุนข้อมูลข่าวยังไม่มี สื่อทางเลือกในไทยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเมื่อ สามสี่ ปีผ่านมานี้เอง ผู้นำประเทศที่เคยถูกล่าอาณานิคมจำนวนมากขณะนี้มองสถานการณ์โลกขาดครับ จึงเลือกที่จะวิ่งไปหารัสเซียและจีนมากกว่าอเมริกา